สวัสดีครับผม Bike Nice shop มาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ ใครที่หา ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ อยู่นะครับผมก็คันนี้รถโคตรใหม่เลยรถแค่สองปีนะรถแค่สองปีแล้วก็เลขไมล์น้อยรถบ้านมือเดียวสภาพต้องบอกว่า น้องๆมือหนึ่งเลยนะครับผมน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะใครหาอยู่นะลองมาดูนะครับผมราคาไม่แพงคันนี้เงินสดนะ เงินสดแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทออกรถ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ออกรถ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทผ่อนแค่ สามพันหกร้อย สี่ปีเท่านั้นนะครับสี่ปีเท่านั้นและสภาพ จบฮะสภาพนี้หายาก <laughs> ไม่ หกพัน นะครับผมรถบ้านมือเดียวกุญแจสองดอก book service ครบไปดูรอบคันกันไป สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับผมนี่ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคันนะ มาเจออีกหนึ่งคันต้องบอกว่าเออสวยเลยนะครับสภาพน้องมือหนึ่งเลยนะสภาพน้องมือหนึ่งเลยนะครับสวยไม่สวยเรามาดูยางก่อนนะ ดูยาง เห็นไหมฮะเส้นจากศูนย์ยังอยู่นะเส้นสีแดงจากศูนย์ยังอยู่นะครับผมนี่หน้าหลังยางเดิมจากโรงงานเหลือเต็มเต็มนะเหลือเต็มเต็ม ไง เออนะ อ่ะใครหาอยู่ลองมาดูนะครับผม Bike Nice shop เข้าแล้วนะ คันนี้ก็จะเป็น ซี บี อาร์ Honda CBR ห้าร้อย อาร์ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับรถแค่สองปีนะ รถแค่สองปีนะครับ สภาพต้องบอกว่าน้องๆมือหนึ่งเลยนะครับน้องๆมือหนึ่งเลยทีเดียวอ่ะเรามาดูรอบคันกันมา ดูฝั่งนี้ก่อนนะ นี่เน้นเดิมทั้งคันก็มีของแต่งบ้างนะชิวแต่งมานะครับชิวแต่งมาสติ๊กเกอร์ไม่ชอบลอกออกได้นะ ก็แต่งมาด้วยนะครับผม สวยมากนะสวยมาก นะเดิมๆ fairing fairing สวยกิ๊บเลยนะสวยกิ๊บเลยนะ รถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นเห็นนะเห็นคอท่อไหมฮะ โอ้โหคอท่อใสกิ้งนะครับผมนี่เห็นไงโหยางหน้ายางหลังแม็กสวยๆนะผมดูฮะดูเครื่องก่อน ดูความใสเครื่องนี่โอ้โห เห็นไหม สวยมากนะสวยมากเห็นไหม โซ่สเตอร์นี่เดิมๆจากโรงงานใส่กิ้งกิ้งนะครับผม ถังสวยมากนะคำตรงคำเตือนอยู่ครบเบาะสวยๆนะครับเบาะสวยมาก ท้ายเดิมจากโรงงานนะ คือคันนี้เน้นเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีของแต่งเลยนะมีแค่ชิวแต่งมานะครับมีแค่ชิวแต่งมาชุดทรงชุดสีฝั่งนี้ก็เป็นไง สวยใสเลยนะสวยมากนะท่อเดิมจากโรงงานนะครับผมดูฮะดูจานวงจานเบรกนี่โอ้โห ไม่สึกเลยนะผ้าเบรกเต็มๆจากโรงงานนะดูเครื่องฝั่งนี้ก่อนนี่ให้ดูก่อนความใสขนาดไหนนี่เป็นไง เออใสมากใสมากใสจริง ดูฮะ ให้เห็นรายละเอียดแบบครบๆนะครับผมไฟลงไฟลิ่งสวยจริง นะสวยจริงครับมาจานบงจานเบรกหน้าใสไหมฮะใสจริง โคตรใสโคตรสวยเอามีการ์ดหม้อน้ำ เอช ทู ซี แต่งมาด้วยเห็นไหมครับ เอช ทู ซี แต่งมาด้วยเนี่ย เออ อืม ถังน้ำมันสวยๆนะครับคำตรงคำเตือนอยู่ครบเห็นไหมฮะครบเลยนะครับข้างบนนี่ก็สวยๆนะกุญแจสองดอกบุ๊กครบเลยนะครับคันนี้เรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ หกพันสองร้อย แม่เจ้า หกพันสองร้อย เรามาสตาร์ทเครื่องกันมา เนียนกริบฮะ เนียนกริบกริบ เนียนจริงนะครับเนียนจริง ดูเครื่องระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ เออเครื่องระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยมากนะสวยมาก น้องๆมือหนึ่งเลยนะ Bike Nice Shop การันตีอยู่แล้วนะครับผมใครออกรถออกรถกับ Bike Nice Shop จะรู้ดีสภาพนะ สภาพสวยกว่าในรูป <laughs> ลูกค้าหยอกๆนะผมไปส่งรถลูกค้าส่วนมากโอ้โหแล้วลูกค้าไม่มาดูรถนะ Bike Nice Shop นี่ครับลูกค้าไม่มาดูรถบอกว่าลูกค้าบอกว่าโอ้โหสวยกว่าในรถสวยกว่าในรูปอีกพี่ ดีใจนะดีใจนะผมเป็นช่างภาพก็ถ่ายรูปพยายามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้สวยที่สุดนะครับให้สวยๆนะครับผมเออให้สมกับสภาพรถนะแต่ลูกค้าก็บอกว่าโอเครถสวยกว่าในรูปโอเคนะครับใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะยินดีให้บริการนะครับยินดีให้บริการมากๆนะ Bike Nice Shop คันนี้จะเป็น Honda CBR ห้าร้อย อาร์ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถแค่ สอง ปีออกใหม่ สองแสนสามหมื่น Bike Nice Shop ขายเงินสดแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมประหยัดไป หนึ่งแสน เลยแล้วได้สภาพแบบนี้ด้วย นะได้สภาพแบบนี้ด้วยนะครับผมอืมแล้วก็ ออกรถก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะผ่อน สามพันหกร้อย สี่ปีโคตรถูกนะครับโคตรถูกนะใครหามือหนึ่งนะครับผมใครอยากได้มือหนึ่งลองมาดูมือสองประหยัดเป็นแสนนะครับประหยัดเป็นแสนจาก Bike Nice Shop ได้นะครับผมโอเคนะคันหน้าเจอกันใหม่นะครับคันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเข้าอีกหลายคันนะทยอยถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมฝนตกก็ไม่ได้ถ่ายแล้วนะช่วงนี้นะครับจะเข้าหน้าหนาวหน้าหนาวแล้วนะใครหารถขับรถหน้าหนาวชิลๆออกทริปมาดูที่ Bike Nice Shop มีเยอะฮะเกือบสามสิบคันนะฮะลองมาดู <laughs> ขนาดผมเป็นเจ้าของผมยังงงเลยแล้วเนี่ย <laughs> รถในร้านเยอะเกินนะครับโอเคนะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ